บินไปบนฟ้าไม่หวั่นไม่ไหว จงไปถึงเส้นชัย เธอยังมีฉันประคองเธอไว้ ดังลมใต้ปีกของเธอ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนท่องเที่ยว หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ซี ไอ วี ออนใต้ เมืองแห่งอารยธรรม มีประวัติศาสตร์มาช้านานกว่า เจ็ดร้อย ปี ชุมชนออนใต้องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาพื้นที่แห่งนี้ ให้ร่มเย็นถึงเก้าครั้ง อ่างเก็บน้ำแม่ผาแหน หนึ่งในโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่าน ทำให้พื้นที่ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ มีดอยสูงเด่น นักท่องเที่ยวต่างขนานนามว่า ฟูจิออนใต้ ก่อเกิดแม่น้ำสามสาย แม่น้ำแม่ออน แม่น้ำห้วยลาน แม่น้ำแม่ผาแหน ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในชุมชนทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน แอวออนใต้ครบรส วัดเจียงแสน แหล่งกำเนิดเครื่องปั้นถ้วยสันกำแพง วัดป่าตึง กราบสรีระสังขารหลวงปู่ล่าตาทิพย์ ออนใต้ฟาร์ม เก็บผักแยะกิน หิ้วสาเตียวสวน ตานอาหารพื้นเมือง ฟ้าใหม่แฮนด์รูม ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ ผ้าฝ้ายทอมือ ของฝากของที่ระลึก หัตถกรรมงานผ้า จากผู้ผลิตในชุมชน เชียงใหม่อาร์ตมิวเซียม รวมศิลปะจากศิลปินทั่วประเทศไทย สามารถชื่นชมภาพจากศิลปะ และเลือกซื้อเป็นเจ้าของได้ภายในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเชียงใหม่อาร์ตมิวเซียม ชุมชนท่องเที่ยวออนใต้ เรามองว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการที่จะให้ความเป็นออนใต้ยังคงอยู่เราจะต้องบูรณาการร่วมกันเพื่อให้คนในชุมชนออนใต้ทั้ง
อืม
ห้าพันเก้าร้อย กว่าคน
อืม
มีมีความสุขด้วยกัน
สำหรับในเรื่องของการทำชุมชน ซี ไอ วี ค่ะที่แนวคิด
ความคิดเห็นของของการทำงานท่องเที่ยวชุมชนออนใต้ก็คือตัว consensus เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
เมื่อ consensus มีความชัดเจนแล้ว ทุกคนคุยกัน
อืม
คุยกันด้วยเหตุผล
อืม
คุยกันโดยไม่ได้ใช้อารมณ์
อืม
แล้วคุยกันแล้วจบ
อืม
ในพื้นที่การประชุมนั้นๆ
นะคะ
แล้วเราก็ก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำเป็น key success
อ่า ก็คือก็คือสิ่งแรกที่จะทำให้ชุมชนประสบความสำเร็จได้ก็คือบุคลากรนั่นเองนะคะ
ที่จะสามารถให้ทุกคน ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ความมาออนใต้มีคำขวัญของออนใต้ว่า
ออนใต้บ้านจุ่มเมืองเย็น พันนาภูเราร้อยเรื่องเล่าเมืองเก่าออนใต้
ถ้ามาออนใต้ต้องโทรหาใครอย่างไรค่ะ
สามารถติดต่อได้โดยตรงทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า แปด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หรือติดตามทางเพจ Facebook นะคะ แอท ซี ไอ วี ออนใต้
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ